รีวิวรีวาย501 Super Black นะครับ ตัด ขาเย็บลูกโซ่นะครับ แล้วก็ให้สอยตะเข็บให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นป้าย W 30นะครับ L 32นะครับ ลูกค้าสั่งตัดนะครับ ให้เหลือ 38.5 นิ้วนะครับ ยาวทั้งตัว 38.5 นิ้วนะครับผม แล้วก็ให้เย็บปลายขาแบบลูกโซ่นะครับเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็น Super Black นะครับที่มีการตัด ปลายขานะครับ แล้วก็เย็บลูกโซ่นะครับ ตอนนี้ก็คือผมแนะนำเป็นเย็บลูกโซ่ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นงานมือหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็นการเย็บลูกโซ่ แล้วก็ ทรงมันจะไม่เสียด้วยนะครับ พวก 501ผมให้ดูนะฮะ นี่เลยครับผม ทรงไม่เสียนะครับ เป็นขากระบอกตรงนะครับผม แล้วก็มาดูตรง สอยตะเข็บนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับสั่งให้สอยตะเข็บให้ด้วยนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นการสอยตะเข็บก็คือจะบวกเพิ่ม 150 บาทนะครับ เพราะว่าผมไปจ้าง ร้านตัดนะครับผมร้านสอยตะเข็บให้นะครับ ไม่ได้สอยเองนะฮะ อันนี้จะเป็นการสอยตะเข็บนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้า มองด้วยตาเปล่าก็คือจะมองไม่เห็นได้ที่สอยนะครับ แต่ว่าอันนี้แต่มันเป็นกล้องนะฮะเป็นกล้องมันก็เลย เห็นชัดขึ้นมานะครับ ว่ามีการสอยนะครับผม แต่ถ้าเรามองตาเปล่าแบบไกลๆแบบนี้มันจะมองไม่เห็นนะฮะ ใครชอบสอยตะเข็บก็สั่งได้นะครับผม 150 บาทนะครับ สอยตะเข็บส่วนปลายขา ก็คือสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะตัดต่อหรือว่า จะตัดเย็บลูกโซ่นะครับฟรีนะครับ อันนี้ผมจ่ายให้นะครับ ผมจ้างเหมือนกันนะครับ ตัดเย็บลูกโซ่ก็คือ 80 บาทนะครับ ราคาที่ผมจ้างนะ แต่ถ้าใครอยากเอาไปตัดเองก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมตัดให้ผมก็ตัดฟรีนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับว่าชอบ เย็บลูกโซ่หรือ ตัดต่อปลายขานะครับผม นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ จะจัดส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ Super Black นะครับ ใครสนใจ Super Black หรือ สี blue เข้มก็มีนะครับ หรือเป็นสี blue อ่อนก็มีนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ